ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวยุเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้สาวยุเฮ็ดเมี่ยงมดแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกับสาวยุเด้อค่ะพี่น้อง สาวยุขั่วแม่เป้งกับแม่แดงเด้อค่ะค่ะ แล้วก็ใส่เครื่องมีหอมมีตะไคร้มีใบมะกรูดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาคั่วให้เข้ากันเด้อค่ะพี่น้องใส่น้ำมันนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ เบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ ค่ะสิเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง สาวอยู่ต้มแม่เป้งเด้อค่ะต้ม เรียบร้อยเด้อค่ะพี่น้องก็เลยมาคั่ว มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมื้อนี้ ค่ะ คั่วไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ หอมพี่น้อง สาวอยู่คั่วใส่น้ำมันนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง อาจสิเฮ็ดบ่คือกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เขาเรียกเมี่ยงมดแดงเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่สิต้มแม่เป้งก่อนแล้วก็สิมาคั่วใส่เครื่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งๆค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อกินกับสาวอยู่ค่ะมื้อนี้ เฮ็ดเมี่ยงมดแดงค่ะพี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วค่ะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ไปปรุงใส่รส ดีจักหน่อยแล้วก็ข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวอยู่ขั่วแม่เป้งเด้อค่ะกับแม่แดงค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งๆค่ะพี่น้อง เขาเรียกเมี่ยงเด้อค่ะเมี่ยงเมี่ยงมดแดงค่ะพี่น้อง อืม ขั่วไปเรื่อยๆให้จักหน่อยให้มัน ให้แห้งๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะพี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวสาวอยู่ก็จะคั่วไปเรื่อยๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง เมี่ยงมดแดงสาวอยู่เฮ็ดขั่วเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่ก็จะมาปรุงใส่ข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งๆค่ะ สาวอยู่ขั่วใส่น้ำมันเด้อค่ะพี่น้องอาจจะเฮ็ดบ่คือกันเด้อค่ะ ที่ลักษณะแบบนี้จะต้มแล้วมัน มันบ่ค่อยเปรี้ยวเด้อค่ะพี่น้องสาวอยู่บ่มักส้มเด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยขั่วต้มนี่ค่ะมาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะพี่น้อง แม่เป้งค่ะแม่แดงนิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่ก็จะปรุงเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่สิใส่พริกผงเด้อค่ะพี่น้อง แล้วแต่มักเผ็ดเด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็รสเอ่อชูรสเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วเด้อค่ะพี่น้องใส่หลายๆข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ค่ะ สาวอยู่ก็คนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้เราคั่วเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เราก็จะมาปรุงค่ะพี่น้อง ปรุง ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สีสันหน้าตาเป็นตากินบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> เมี่ยงมดแดงค่ะพี่น้อง สาวยุชิมก่อนเด้อค่ะ อืม กินกันเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ใส่น้ำปลาเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> ส่งจืดเมื่อกี้ค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อืมพี่น้อง แซ่บค่ะพอดีค่ะพี่น้อง อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ดูสีสันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เมี่ยงมดแดงเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง เมี่ยงมดแดงสาวอยู่เฮ็ดเมื่อกี้เด้อค่ะพี่น้อง ได้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มากินกับสาวอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ เบิ่งค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง มีแม่เป่งแม่แดงเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งกับสาวอยู่เด้อค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เมี่ยงมดแดงเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยเด้อค่ะ อีสานโคราชหากิน ฝากพี่ฝากน้องในเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ค่ะพี่น้อง ค่ะ เมี่ยงมดแดง เป็นตาแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เฮ็ดเองเด้อค่ะพี่น้อง สาวอยู่ชอบผัดค่ะพี่น้อง ชอบแบบนี้ค่ะ บ่เฮ็ดเปรี้ยวหลายเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากสาวอยู่เฮ็ดเสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่น้อง ผสมแม่แดงแม่ปีกน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เขาเอิ้นเมี่ยงมดแดงเด้อค่ะพี่น้องทางโคราชก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ คั่วแบบ ต้มก่อนเด้อค่ะพี่น้อง คือจะไม่กินเปรี้ยวค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อกินกับสาวอยู่ค่ะพี่น้องวันนี้ สาวอยู่เฮ็ดเมี่ยงมดแดงค่ะ แจกพี่แจกน้องเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ เป็นตาแซ่บเลยนะคะพี่น้องดูแล้วสีสัน สาวอยู่ก็บ่มีผักหยังเนาะบ่ได้เก็บผักมาช่วงนี้ก็แล้งแล้งพี่น้องเอ้ย อืมค่ะ เห็นแล้วอยากกับสาวอยู่บ่ค่ะพี่น้องมามามาเด้อมาเด้อ ค่ะ สาวอยู่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อค่ะขอบคุณหลายๆติดตามสาวอยู่ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ